สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชม Atom Watch นะฮะวันนี้มีไฮไลท์คอนเทนต์เจ้าเพียเจแท้นะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู เมื่อคืนนี้นั่งเปลี่ยนเครื่องเจ้า 7750 7750 ที่เป็นร่างเลฟเนี่ย มันจะมีกลไก movement ทั้งหมด 3 โรงงานนะครับ จากที่เคยสัมผัสมาในมือ นะฮะ ทีนี้เครื่องไอโรงงานที่มันมีคุณภาพสูงสุด มันจะเป็นโรงงานที่เขาเรียกว่า วอลจู วอลจู วอลจูนะ สิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนกับโรงงานอื่นก็คือ เจ้าโคนเข็มวินาทีเนี่ยมันจะใหญ่ใหญ่เหมือนแท้นะครับ ตรงข้ามกับพวก AS 7750 หรือ SA 7750 เนี่ยมันจะมี2โรงงานเล็กเนี่ย ที่มันสร้าง 7750 ตัวเลฟขึ้นมา ไอตัวโคนวินาทีเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านก็คือมันเล็ก มันใช้เหล็กที่ เป็นโคนค่อนข้างเล็ก ทีนี้มันจะมีปัญหาเมื่อเรา install เครื่องที่มันคุณภาพสูงใส่เข้าไปเนี่ย เครื่องคุณภาพสูงสกรูเป็นสีเห็นไหมครับ ตัวนี้มันเจออาการเสียแล้วมันเป็นเบ้าทับทิมจากสองแตก ก็เมื่อคืนก็พยายามรื้อให้ลูกค้านะ ก็คือพยายามจะจบให้เขา พยายามจะจบให้เขาด้วยเงื่อนไขเครื่องเดิมแหละ แต่ทีนี้มันติดปัญหาคือ ไอ้ ทับทิมจากสองมันแตก เห็นไหมฮะ ทับทิมจากสองมันแตก พวกนี้มันเป็นทับทิมปลอมไง มันก็เลยค่อนข้างจะเปราะ นะฮะ อาการมาคือมันไม่เดินเลย เราก็นั่งไล่ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าลานขาด สรุปว่าลานไม่ขาดนะครับ ลานยังปกติอยู่ แต่ที่พังคือทับทิม ทีนี้ไอ้โคน ไอ้เจ้าโคนเข็มวินาทีของไอ้เครื่องวอลจู ใช่ไหมผมจำชื่อถูกป่าวะ นะฮะ เนี่ย โคนเข็มวินาที เห็นไหมครับ เนี่ยถ้ามันเป็นเครื่องวอลจูโคนเข็มมันจะเท่าแท้ เพราะโคนเข็มแท้ 7750 เนี่ย มันจะใหญ่อย่างนี้เลย แต่ถ้ามันเป็นเครื่อง SA 7750 หรือ AS เนี่ยนะ มันจะโคนเข็มค่อนข้างเล็ก เนี่ย แล้วมันระยะมันไม่ได้ต่างกันน้อยๆนะ มันต่างกันเยอะมาก ขนาดเมื่อวานเอาเหล็กคว้านลง คว้านจนแทบจะไม่เหลือปอกแล้ว บางมากแล้ว เราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วมั้ง มันไม่น่าจะผ่านได้ เพราะมันจำเป็นต้องใช้ติดตั้งด้วยเข็มเดิม มันก็เลยต้องใช้สูตรต่อคอ เห็นไหม ต่อคอปอก นะครับ ทำเคสแบบนี้มันต้องให้ช่างที่ ทำงานแบบ ถึงจริงๆนะ ไม่นั้นเข็มมันจะมีแผล เนี่ยเมื่อเราต่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือโคนเก่า อ๋อ อันนี้คือโคนใหม่ละ เนี่ยคือต่อคอเข้าไป นะฮะ ก็คือต่อคอที่มันเป็นของวอลจูใส่เข้าไป ทีนี้ถ้าโคนเข็ม SM ใช้ไม่ได้ นะครับ ทีนี้มันจะ นี่เมื่อกี้มีโรเล็กตัวนี้มาด้วย เซรีนี่นะครับได้มาแต่สาย นะฮะ เพราะว่าพี่เขาเก็บเรือนไว้ เพราะมันตีขายทองครับเสียดายเครื่องก็ ขายแต่สายอย่างเดียวเนี่ยเมื่อต่อคอเข้าไป ดูนะ อันนี้คือเข็มที่ทำการ install คอต่อเข้าไปนะ เห็นไหมครับเข็มไม่มีแผล center ตรงนี่เช็คเวลามาข้ามวันก็เดินดีนะฮะ อันนี้คือเคส 7750 ที่ทำเมื่อคืนไอ้นี่คือตัว GMT ที่เจอการสนิมแดกเกลียวแล้วก็ เปิดฝาไม่ออก นะครับกำลังแช่กับสนิมอยู่ นะครับต้องรอหลายวัน เดี๋ยวจะหยิบให้ดูรอแป๊บหนึ่ง อ๋อแล้วก็ คืนก่อนนะครับมันมีได้มี USER หนึ่งท่านแกทำการ mod CNC ตัวเรือนเป็น 18K มานะครับ mod CNC ตัวเรือนเป็น 18K มา ก็คือ 5711 ที่เป็นร่างเลส PPF แต่ทีนี้แกไปสร้างเรือนทองมาทั้งเรือนเว้ย นะฮะ ตอนแรกผมก็ถามว่าอยู่ว่ามันเป็นทางสเตนหรือมันเป็นทอง นะครับ แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาสร้างมาจากทองเขาทำมา300,000 กว่า น้ำหนักเยอะอยู่คือจับในมือรู้สึกได้เลยว่ามัน โอ้โห นี่มันของแท้ชัดๆนะครับ แต่ทีนี้เขาเบิกหน้ามา แล้วทาง USER ที่ฝากให้เขามาทำอีกทีเขาแจ้งว่าเขาเบิกหน้าแท้แต่ทีนี้จากที่ผมมอง อันนี้คือในมุมมองผมนะครับ นะฮะผมอาจจะมองพลาดก็ได้ผมไม่ได้ถูกทุกสิ่งนะฮะแต่ทีนี้ในมุมมองผมเนี่ยทั้งสายทั้งหน้าเนี่ยแกแจ้งว่าเบิกแท้มา แกแจ้งว่าเบิกแท้มา ซึ่งในมุมมองผมมองว่าไม่แท้ นะครับ ผมมองว่ามันไม่น่าจะแท้ เนี่ยเขาแจ้งว่าเป็นสายแท้ นะฮะ คือผมจับผมมองเป็นหนังเทียมด้วยซ้ำ ถ้าให้ผมจับตรงเนี้ยผมมองมันเป็นหนังเทียมเลย นะครับเพราะผมก็จับหนังมาเยอะ ถ้าจับมาทั้งชีวิต ใครโทรมาวะแป๊บหนึ่ง นะฮะ ผมจับมาทั้งชีวิตผมมองว่าอันนี้มันไม่ใช่หนังแท้หรอก นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่เขาบอกเขาแจ้งว่าหน้าแท้ผมก็แจ้งกับทาง ผู้ที่ฝากงานไว้เลยว่า เขาจะมองว่าแท้หรือไม่แท้ผมไม่รู้แต่ในมุมมองผมมองมันไม่แท้นะ ฉะนั้นแล้วเวลาผมทำโน้ตงานผมจะแจ้งหน้าบัฟ ก็ผมมองมันเป็นหน้าบัฟอะฮะมันไม่ใช่หน้าแท้ นะครับ เนี่ยฮะ หน้าแบบนี้ นะครับ USER เขาซื้อมาเขาบอกว่าได้ซื้อมาในรูปแบบหน้าแท้ มันแท้ยังไง นะฮะ ให้ผมส่องด้วย microscope 50 คูณผมก็ยังมองว่ามันไม่แท้ฮะตัวนี้ไม่แท้ นะฮะ เพราะผมมั่นใจว่าหน้าแท้ กับนาฬิกาตัวเป็นล้าน เกรดงานมันไม่ใช่แบบเนี้ย อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าหน้าแท้ของปาเต้ไอเราก็จับเข้ามือน้อยส่วนใหญ่จะเห็นในภาพ ส่วนในหน้าแท้โรเล็กจับบ่อยแต่ทีนี้ไอ้หน้าแท้ปาเต้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เข้ามือเราก็ไม่มีความชำนาญหรอก นะฮะแต่ด้วยประสบการณ์ที่เราจับนาฬิการะดับโลกมาเยอะแล้วก็ เราจับชิ้นงานแท้มาเยอะนะฮะ ชิ้นงานที่มันสร้างมาแบบนี้ยังไงก็ไม่แท้ มั่นใจว่าไม่แท้ นะฮะ อย่างเงี้ยทองแท้ๆเลย นะฮะเมื่อกี้พี่เขามาขาย อันนี้ทองแท้แน่ๆนะครับแล้วผมก็ซื้อพี่เข้ามาละ น้ำหนักทั้งเส้นมันจะอยู่ประมาณ เกือบ70 กรัม ฝั่งเพชรตรงกลางอันนี้งานเก่าแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นงานของถังเซรินี่ นะฮะแล้วเมื่อกี้ตอนชั่งน้ำหนักก็ไม่ได้แกะสปริงออกด้วย ไม่ได้แกะสปริงออกนี่ก็เจ็บไป700-800นะฮะ สปริงก็สปริงธรรมดาด้วยไม่ใช่สปริงทอง ไม่เป็นไรฮะ ตัดส่วนต่างยังไงก็ยังมีกำไรเหลือ เนี่ยเป็นทองทั้งเส้น นะครับ ทองทั้งเส้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี่หลบไปก่อนนะเดี๋ยวโดนหน้า ไอตัวนั้นต้องประกอบ อันนี้ก็คือเครื่องตัวเกรดที่มันเป็น SA เกรดไม่ดี7750ยืนยันอีกครั้งนะครับมันมีทั้งหมด3โรงงานหรือ4โรงงานที่มันสร้างจากจีน ปัจจุบันมันแกะสแปน11เป็นโคน7750เต็มระบบไปแล้ว แต่ทีนี้ สักครู่นะ อ๋ออยู่นี่ ตาช่าง อ่ะช่างให้ดู เมื่อกี้แกหยิบมา2เรือนก็คือเป็นโรเล็กเซเลนี่ตัวนี้ มาพร้อมเรือนนะตอนแรกก็จะซื้อแกทั้งเรือนแหละแต่ทีนี้ถ้าซื้อทั้งเรือนเราก็ตีช่างอยู่ดีเพราะว่า เซเลนี่2เข็มมันคนไม่เล่นอ่ะ67.5 นะครับประมาณ 67.5 ผมตีไป67 กรัม ผมตีเป็นทอง 18K ไปนะฮะ แล้วก็ไอตัวนี้ พีเจ แท้ คือแกส่งภาพมาให้ผมดูตอนที่ของยังไม่ได้เข้ามือผมไม่แน่ใจผมก็บอกให้แกช่วยส่งตัวเรือนมาตรวจดีกว่า นี่เป็น พีเจ แท้ทั้งเรือนเลย แต่ปัญหาคือตัวนี้มันเป็นเครื่องควอตซ์ คือตอนถ่ายในภาพตอนแรกผมนึกว่าเป็นเรือน silver เพราะถ้ามันเป็นเรือน silver มันจะเป็นงาน ref ไง ในอดีตมันมี Top Super Silver 925 แต่อันนี้เป็นเรือนแท้ทั้งเรือน เป็นเพียเจแท้ทั้งเรือนงานมันปานีตมาก แล้วก็มันฝังเพชรระยิบระยับทั้งเรือนเลยนะ ทั้งเรือนนี่มีเพชรทุกเม็ดนะ จากที่ตรวจดูเมื่อกี้มองคร่าวๆเพชรไม่หายเลยสักเม็ดด้วย เพชรอยู่ครบทุกเม็ด เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆ ทีนี้ข้อสายมันโดนตัดไป นะฮะ น่าจะมีการตกทอดมรดกกันมา เพราะว่าถ้ามันเจ้าของคนแรกที่ซื้อมาเขาต้องรู้ว่าข้ออยู่ไหน ไอ้ข้อที่ตัดหายไปนี้ก็หลายบาทอยู่นะ ข้อที่ตัดหายไปนี่ตีไปข้างหนึ่งก็ ตีไปข้างละ3ข้อแล้วกัน ตีกลมๆข้างละ3ข้อหายไป6ข้อ ตีหายไป5ข้อโดยประมาณ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นเพชรเดิมเนี่ยวิธีดูนะ เวลาเราจะตรวจพวกงานพวกนี้วิธีเราจะดูก็คือการจัดระเบียบของเพชร การจัดระเบียบของเพชร มองมิติสัดส่วนระยะมิติระยะ center ของการเรียงมุมเพชรเห็นไหมฮะ ถ้ามันเป็นเพชรที่ original จาก factory เข้ามาเนี่ย มุมแสงอ่ะมันจะตรงกันองศาเดียวกันทุกอย่าง ก็คือมันจะเป๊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 ะกันหมด นะฮะเห็นไหม อันเนี้ยมันจะชัดเจนว่านาฬิกาถ้ามันเป็นเดิมๆเนี่ย เพชรเดิมๆเนี่ยการจัดระเบียบของมุมเหลี่ยมเพชรเนี่ยมันจะชัดเจน นะฮะ วิธีตรวจเพชรแท้เพชรปลอม มันก็จะมีวิธีตรวจมือก็ตรวจคร่าวๆก็ใช้เครื่องวัด นะครับ แต่เครื่องวัดนี่มันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้มันเป็นเพชรแท้เพชรปลอมเพราะว่าปัจจุบันเพชรที่มันเป็นเพชรแลบ เขาเรียกเพชรแลบ หรือบางคนมันจะเรียกชื่อหนึ่งเรียกภาษา วันนั้นคุยกับพี่ เขาเรียกอะไร ผู้พิพากษา พี่ผู้พิพากษาซึ่งยังหนุ่มๆหน้าตาดีเนี่ย ก็คุยกับแกวันนั้นเพราะว่าตอนนั้นผมไปใน stage ของ ผู้ชำนาญการด้านการตรวจนาฬิกา แต่ทีนี้เขา ในคดีมันมีเพชรปนอยู่ อันนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ คือเครื่องวัดเนี่ยมันวัดขึ้น แต่ทีนี้มันไม่ได้หมายถึงเพชรปลอมมันจะไม่ขึ้น นะครับ เนี่ย sapphire ขึ้น เช็คเพชรนะ เห็นไหมเอาซูมกลับไปนิดนึง เนี่ยฮะ วัดเพชรเพชรขึ้นเห็นไหม เพชรทุกเม็ดขึ้นหมดก็คือมันเป็นเพชรทั้งหมด เนี่ยเป็นเพชรทั้งเรือนเลย แต่ปัญหาคือมันไม่ได้หมายถึงว่าเพชรปลอมมันจะไม่ขึ้นไง ถ้ามันเป็นเพชรปลอมที่เป็นเพชรคุณภาพสูง ผมมีตัวอย่างไหม สักครู่นะ เดี๋ยวจะวัดให้ดู อ่ะต่อควิกๆนะ ผมยกตัวอย่างอันนี้เพชร อันนี้ไม่ใช่เพชรแท้นะครับ เวลาคุณส่องเข้าไปนี่น้ำสวยเหมือนเพชรแท้ทุกอย่าง กระหลัดสวย การตัดเหลี่ยมชัดเจน แถมแสงลงตูดด้วย ตัวนี้ไม่ใช่เพชรแท้ แสงลงตูดด้วย เนี่ยวัดขึ้นเหมือนกัน นะครับ ปัจจุบันการตรวจเพชรมันไม่ใช่เรื่องง่าย การตรวจด้วยตา ถ้าคนตาไม่ระดับเทพจริงก็ดูไม่ได้ หรือคนตาระดับเทพจริงบางทีก็พลาดกันบ่อยนะฮะ อันนี้เป็นเพชรไม่แท้อ่ะผมวัดให้ดูนะฮะ เนี่ยเพชรไม่แท้แม่งก็วัดขึ้นนะครับ เรื่องนี้คุณจะเอาเครื่องวัดไปวัดเพื่ออะไร มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะฮะ มันแยกแยะกันไม่ได้นะฮะ จะเพชรแท้เพชรไม่แท้วัดขึ้นหมดนะฮะ อันนี้เพชรแท้ อันนี้เพชรไม่แท้ นะฮะ วัดขึ้นหมดทุกอย่าง เช่นนั้นแล้วการตรวจเพชรมันเป็นอะไรที่ตรวจค่อนข้างลำบาก ทางออกเดียวที่จะตรวจได้ชัดเจนก็คือเข้าเครื่องตรวจขนาดใหญ่ เครื่องตรวจที่เขาทำมาจำเพาะเจาะจง สำหรับการตรวจเพชรโดยตรงนะฮะ แต่อย่างที่มันติดเรือนอย่างเงี้ย แล้วมันระเบียบเพชรมันชัดเจนอย่างเงี้ย อันนี้คงไม่ต้องตรวจอะไรเยอะ นี่มันแท้อยู่แล้ว นะฮะ รวมถึงหน้าด้านในก็เป็นเพชรด้วย อันนี้ เพียเจ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาถอดเครื่องกันดูแบบควิกๆนะ พอดีจะตรวจด้วยแกนไขมันหาย แกนไขไปพร้อมเม็ดมะยมเลย นะฮะ เจอเบิร์ดเม็ดทองก็หาลำบาก เม็ดคอตะปิง ผม stream สดให้เลยแล้วกันนะ แป๊บนึงนะ ขอใส่แว่นก่อน หมุนสกรูผ่านกล้อง ตัวเรือนที่มันเป็นฟูลโกเนี่ย ทองไอตัวสกรูเล็กๆนี่ก็เป็นทองเช่นเดียวกันนะ อันนี้ใครไม่ทราบก็ทราบร่วมกันนะครับ ตัวเรือนสวิตที่มันเป็นร่างทองเต็มระบบเนี่ย สกรูที่เขาหมุนมานี่เป็นทองเช่นเดียวกัน แต่มันเป็นทอง 10K นะฮะ ฉะนั้นแล้วหมุนก็ระวังกันด้วยนะ ตัวนี้จากที่มองผมมองว่าเป็นเครื่องควอตแหละ เพราะว่า เพียเจ มันมีระบบควอตปนอยู่หลายรุ่นหลายซีรีส์ เดี๋ยวขอใช้สมาธินิดนึงนะ สกรูแม่งเล็กด้วย แถมนาฬิการะดับโลก ไอ้ที่เขาเรียกปีเก้ปีเก้เนี่ย นะฮะ เขาอ่านออกเสียงว่าพีเจนะ แต่ถ้าภาษาบ้านเขาจริงๆเราไม่รู้เราไม่มีความเห็น เราก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าในหนังสือนาฬิกาพวกนาฬิกาอัญมณีก็จะเรียกพีเจ นะครับก็เป็นสำเนียงที่ใกล้เคียงที่สุด อ่ะ ทีนี้ก็ทำการเปิดเครื่องออกมาดู ผมเดาว่าแกนไขมันหายไปเลยว่ะ เนี่ยเครื่องควอต เห็นไหม เครื่องแม่งเหมือนเครื่องคาเทีย มันมีปัญหานิดนึงคือแกนมันหายไปทั้งแกนเนี่ยคือถ้าแกนโคนแกนมันอยู่เนี่ยมันยังสามารถต่อคอได้ แต่ปัญหาคือนี่แกนมันหายไปทั้งแกนเนี่ยปวดหัวเลย ต้องมานั่งวัดเบ้าเองต้องหาเครื่องตัวเก่าเทียบใกล้เคียงเครื่องคาเทีย แกนไขควอตมันไม่ได้มีเหลี่ยมอะไร ลึกลับซับซ้อนมากหรอกแต่ปัญหาคือมันต้องได้สแปนระยะเป๊ะๆต้องใช้แกนแทนหรือไม่ก็สร้างแกนเอง นะฮะ เทคนิคการสร้างอะไหล่ชิ้นส่วนมันเยอะแยะไปหมด เด็กๆฝึกมาหลายหลาย step หลายเล่มมาก นะอันนี้คือ7750เห็นไหม มองเห็นว่าเนี่ย เอาแป๊บหนึ่งอะซูมเข้าไป อ่ะ 18K นะ750นะครับไม่ใช่เงิน silver นะครับอันนี้ทองคำขาว นะฮะ ทองคำขาวถ้ามันเป็นทองคำขาวบริสุทธิ์ของสวิตเนี่ยเวลาเรามองเผินๆเรานึกว่าแม่งเป็นสแตนเลสแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือทอง อันนี้คือ750เต็มระบบ full case นะเป็น7750ก็คือเป็นทองคำขาวทั้งเรือน ทองคำขาวเต็มระบบแต่ข้อมาไม่ครบนะฮะได้รับมรดกตกทอดมา จากรุ่นปู่รุ่นย่ามาสู่เรานะฮะ บางคนลิงได้แก้วเอาไปขายกิโลทั้งนั้น เอาไปขายกิโล ขายซาเล้งนาฬิกาไม่เดินแกนไขมีนาฬิกาพังขายไป20 บาท นะฮะเกมเลยนะ ฮะ ก็ คร่าวๆก็ตามนี้ นะฮะ ข้อเสียของนาฬิกาที่มีลักษณะเป็นพิมพ์กระจกพิมพ์อยู่ที่กระจกเนี่ยก็คือถ้ากระจกเดิมมันแตกนี่งานงอก เขายี่ห้อมันจะไปกับกระจกนะฮะ ฉะนั้นแล้วใช้งานพวกนี้ก็ดูแลกันให้ดีๆ แต่โดยปกติแล้วกระจกเนื้อแข็งครับกระจกคุณภาพสูงของนาฬิกาพวกนี้ในกระจกค่อนข้างแข็ง นะฮะ ชนไม่เข้าเหลี่ยมจริงก็ไม่แตกนะฮะ ตัวนี้งานถือว่าดูดีใส่ในมือก็น่าจะสวยเดี๋ยวขออนุญาตใส่กัน นะครับ ชืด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  quick นะฮะก็ ตัวนี้แกนหายทั้งแกนลำบากนิดนึงเดี๋ยวต้องโอ้โห ต้องไปหาอะไหล่เครื่องเก่า นะครับต้องเทียบแกน ตัวนี้จากยุคนั้นมาก็เดาว่านาฬิกาน่าจะมีมูลค่าในจากยุคนั้นซึ่งถ้าย้อนกลับไปประมาณ35ปีตัวนี้ เบิกล้านก็มี 3-4 แสนนะประมาณ อันนี้ผมไม่รู้ราคานะผมประมาณเอา นะครับจากปัจจุบันเนี่ยเอาแค่มูลค่าของทองเนี่ย เอาแค่มูลค่าของตัวเรือนที่เป็นทองไม่นับรวมไม่นับเพชรพวกนี้ ไม่นับเพชรที่ฝัง ค่างานค่าเพชรเนี่ย ไม่นับนะเอาแค่ทองอย่างเดียวตอนนี้ตีทองก็ กลมๆก็200,000นะครับเฉพาะทองอย่างเดียว นะนาฬิกาพวกนี้มูลค่ามันสูงมากนี่ข้อไม่ครบถ้าข้อครบอาจจะ200,000เต็มๆใส่ในมือนี่สวย นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีนาฬิกา luxury สักเรือนหนึ่งที่ ทำเป็นเรือนทองพร้อมเพชรเต็มเรือนอย่างเงี้ย ขึ้นหลักล้านอยู่แล้ว อันนี้ตัวเป็นล้านแน่นอนนะฮะกับนาฬิกาในยุคปัจจุบันนะฮะเพราะตอนปัจจุบันมูลค่าของ โลหะเลอค่าพวกนี้มูลค่ามันสูงรวมถึงเพชรก็ไม่ได้ถูกนะฮะ เวลาเราไปซื้อ นะ ก็ใส่ในมือมันก็ดูดี คือมันดูไม่ทองไม่เหวอจนเกินไป แต่ปัญหาคือมันเป็นหน้าเพชรทั้งหน้าอย่างเงี้ย มันเป็นหน้าเพชรทั้งหน้าอย่างเงี้ยมันดูป๋าไปหน่อย นะ มันดูป๋าไปนิดนึงมันไม่เหมาะกับหน้าผมอะหน้าผมมันไม่ป๋านะฮะ โอเคนะฮะแล้วเจอกันใหม่กับ ATOM WATCH TIME ตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องทำการบูรณาการให้มันกลับมาใช้งานได้ปัญหาคือนาฬิกามันเดินอยู่หรือเปล่า เพราะว่านาฬิกาควอตซ์มันมีอายุงาน ระบบไฟระบบวงจร circuit มันมีอายุงานประมาณ10ปีเสื่อมสภาพหมดแล้วกระป๋อง IC กระป๋องควอตซ์เสียหมด นะฮะ เดี๋ยวจะเอายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่าไงที นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ ATOM WATCH TIME นะครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็มาทำให้ดูว่าผมยืนยันให้ดูว่าผมอ่ะจริงๆแล้วผมเป็นช่างที่โตมาจากงานแท้ ผมเป็นช่างที่ ทำจากงานแท้คลุกคลีกับงานวินเทจมาแต่เด็กๆนะฮะ ไม่ได้เป็นช่างที่มาทำแค่ ref อย่างเดียวแต่ปัจจุบันที่ผมหันมาทำ ref อ่ะเพราะว่าวงการ replica มันโตไว วงการ replica มันโตไวมากแล้วก็การที่เราไปศึกษามันอ่ะเราได้เรียนรู้โมเดลนาฬิกา เราได้เรียนรู้โมเดลนาฬิกาและผมเป็นคนไม่ได้คุณผมไม่ได้คนดูถูกงานจีน ผมไม่ได้คนดูถูกคนจีนเพราะผมแม่งก็เป็นลูกครึ่งจีนนะฮะบางคนเห็นดูถูกคนจีนดูถูกงานจีน ทั้งที่ตัวเองหน้าแม่งก็จีนจีนแต่แม่งดูถูกคนจีน บ้านมีกระจกเปล่าวะ นะฮะ บ้านมีกระจกก็ส่องดูหน่อยหรือเดินไปในบ้านก็มองสินค้ามองของเครื่องใช้ในบ้านนิดนึงในบ้านไม่มีของจีนเลยเหรอ นะ คิดนะครับ นะฮะอย่าไปต่อต้านเขาของจีนดีๆมันก็มี ของจีนดีๆ มันก็มีนะฮะ ปัจจุบันนาฬิกาโทรศัพท์เสี่ยวมี่เงี้ยใช้ดีจะตาย ผมก็ใช้อยู่เนี่ย เสี่ยวมี่ S1 Pro นะครับ ใช้ออกจะดี แบตอึดดีด้วย วัดชีพจรได้ นะฮะ ของจีนดีๆก็มีนะฮะ เปิดใจรับมัน แล้วเจอกันใหม่กับ ATOM WATCH TIME นะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับผม